สวัสดีค่ะรายการใครๆก็เข้าครัววันนี้พบกับเชฟนกอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งต่อค่ะ สำหรับเมนูวันนี้ก็คือน้ำยำยูนิเวอร์แซลสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะ บ้านใครมีผู้ป่วยโรคมะเร็งไหมคะ บ้านเชฟมีค่ะทำไมเราถึงคิดสูตรนี้ขึ้นมาเพราะว่าคุณแม่เป็นมะเร็งมา6 ปีแล้วนะคะ คนเป็นโรคมะเร็งเนี่ยต้องดูแลรักษาสุขภาพมากโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน แต่คนเป็นโรคมะเร็งก็ยังอยากทานอาหารอร่อยๆอยู่โดยเฉพาะอาหารที่ยังมีรสจัดนะคะวันนี้ก็เลยทำน้ำยำสำหรับยำอะไรก็ได้ค่ะสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันนะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ อันแรกเนี่ยเลือกน้ำตาลค่ะจะเป็นน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลก้อนก็ได้นะคะเลือกแบบไม่ฟอกสีนะคะ อันนี้เป็นน้ำปลาค่ะ มันจะมีน้ำปลาประเภทหนึ่งเป็นน้ำปลาลดโซเดียมนะคะหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆค่ะอันนั้นเป็นน้ำปลาเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะเพราะว่าโซเดียมเนี่ยจะไปดึงเอาแคลเซียมออกจากร่างกายมนุษย์นะคะน้ำปลาพวกนี้จะทำให้แคลเซียมกับโซเดียมในร่างกายเราสมดุลค่ะ อันนี้เป็นพริกค่ะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งทางเดินอาหารนะคะอาจจะต้องใช้น้อยนิดนึงค่ะ ตามมาด้วยกระเทียมสดค่ะ และอันนี้เป็นรากผักชีค่ะ และอันนี้ก็เป็นมะนาวคั้นสดค่ะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะที่ foodtravel.tv ค่ะ เอาละทีนี้เราไปดูวิธีการทำกัน ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราตั้งไฟนะคะ เอาส่วนผสมของน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาค่ะผสมให้เข้ากัน รอบนี้เราก็เคี่ยวผสมกันนะคะ รอให้เขาเดือดค่ะ ขั้นตอนนี้เราใช้ไฟกลางพอนะคะเพราะว่าไม่งั้นซอสจะไหม้อาจจะมีบางท่านถามว่าทำไมเราจะต้องเอาไปตั้งเอาน้ำปลากับน้ำตาลปี๊บเนี่ยไปคนเข้ากันในเตาไฟให้เดือด เราจะซอสเนี่ยเราจะเก็บไว้ใช้ได้นานๆค่ะหลังจากที่เหลือจากส่วนผสมอื่นๆแล้วเนี่ยซอสตัวนี้สามารถแช่ตู้เย็นเก็บไว้ใช้ได้เป็นเดือนนะคะแต่ถ้าเกิดคุณไม่คิดจะตั้งไฟเนี่ยค่ะ เอาน้ำตาลปี๊บผสมกับน้ำปลาในชามอ่างผสมก็ได้นะคะแต่ซอสนั้นต้องใช้หมดภายในวันเดียวนะคะถ้าเก็บไว้อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเสียค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรารอให้ส่วนผสมเดือดนะคะแล้วเราค่อยมาดูกันว่าหลังจากที่มันเดือดแล้วใช้ได้แล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ตอนนี้น้ำตาลกับน้ำปลานะคะก็ผสมกันได้ที่แล้วนะคะ ให้สังเกตตอนส่วนผสมเดือดนิดนึงค่ะเขาจะข้นเหนียวนะคะเวลาเรายก ตะหลิวขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นสายค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมน้ำปลากับน้ำตาลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะปิดไฟแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกรรมวิธีในการปั่นส่วนผสมที่เหลือกันค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะอันนี้เราเอาพริกค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะ แอบหั่นช่วยนิดนึงจะได้ให้เครื่องปั่นเนี่ยผสมได้ง่ายขึ้นนะคะ กระเทียมค่ะ หั่นก่อนเอาลงเครื่องปั่นนะคะจะทำให้ส่วนผสมละเอียดขึ้นค่ะแล้วก็รากผักชีค่ะ เหมือนกันค่ะ หั่นก่อนผสมนะคะ จากนั้นเอาส่วนผสมทั้งหมดค่ะปั่นด้วยเครื่องปั่นค่ะปั่นจนละเอียดเลยนะคะเครื่องปั่นมีแรงเท่าไหร่แรงเท่านั้นเลยค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างละเอียดเข้ากันดีแล้วนะคะ ตักเขาออกมาค่ะ พักใส่ชามไว้นะคะ อย่าลืมนะคะถ้าเกิดบ้านไหนมีผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะ อย่าทานรสจัดมากนะคะไม่ต้องใส่พริกแบบที่ทำให้เห็นก็ได้ค่ะลดปริมาณพริกกับกระเทียมลงค่ะ ทานอาหารให้รสจืดลงเรื่อยๆนะคะ จะช่วยให้อาการของโรคดีขึ้นค่ะ ตอนนี้เราได้ส่วนผสมของพริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีแล้วนะคะ เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะจากนี้นะคะสำหรับน้ำยำยูนิเวอร์แซลนะคะเราเอาส่วนผสมทั้ง3ส่วนนะคะมาผสมกันค่ะ อันนี้เนี่ยกระเทียมพริกแล้วก็รากผักชีบดนะคะส่วนหนึ่ง ไม่ต้องใช้ทั้งหมดก็ได้นะคะเอาตามรสชาติจัดหรือรสชาติจืดที่คุณชอบค่ะ บวกกับส่วนผสมของน้ำปลาที่เราเอาเคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บนะคะส่วนหนึ่งค่ะ และนี่ก็เป็นน้ำมะนาวคั้นสดค่ะเรามาผสมรวมกันค่ะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ เราก็จะได้น้ำยำที่สำเร็จแล้วค่ะ จากนี้เนี่ยเราก็จะเอาน้ำยำเนี่ยไปเสิร์ฟคู่กับปลาย่างหรือว่าหมูลวกหรือว่าไก่ต้มก็ได้นะคะ ถ้าให้ดีเนี่ยทานผักเยอะๆเอาผักคุณไปนึ่งแล้วก็มาราดน้ำยำนี้ค่ะก็จะได้ผักที่มีรสชาติแปลกไปอีกแบบนึง เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะจากนี้เราเอาน้ำจิ้มยำยูนิเวอร์แซลที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจัดใส่ถ้วยค่ะให้ดูสวยงาม เลือกถ้วยรูปทรงสวยนิดนึงนะคะ มื้ออาหารของคุณจะดูพิเศษขึ้นเยอะเลยค่ะ อย่าลืมนะคะสำหรับอัตราส่วนผสมสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ค่ะสวัสดีค่ะ